ท้าสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้ารายการวิทยุ Money Shot บริษัทดีสิ ครีเอชั่นจำกัดบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัดบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสจำกัดบริษัทซัสโก้จำกัดมหาชนบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน 15:46 น.ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Money Shot นะครับคุณผู้ฟังครับพรุ่งนี้รายการทีวีเงินทองไม่ต้องเครียดโดยพี่ตู่วรวรรณธารภูมินะครับเสนอเทปพิเศษตอนรักยิ่งใหญ่ของพ่อหลวงผ่านมุมมองของพี่ตู่นะครับ ติดตามได้นะครับต้องบอกว่าน่าสนใจและน่าติดตามมากๆเลยนะครับในรายการทีวีทางช่อง Money Channel นะครับวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน 15 น.ถึง 15:30 น.รีรันวันพุธที่ 2 พฤศจิกายน 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งและรีรันรอบ 2 อีกรอบหนึ่งในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนทางช่อง Money Channel ติดตามชมกันให้ได้นะครับ สำหรับธนาคารออมสินครับวันนี้ก็มีกิจกรรมเนื่องในวันออมนะครับเนื่องใน วันออมโลกเลยนะครับ31 ตุลาคม ของทุกปีเป็นวันแห่งการประหยัดและการออมของโลกนะครับปีนี้ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมภายใต้แนวคิดน้อมนำพระราชดำรัสสู่วิถีการออมอย่างยั่งยืนนะครับมีการจัดทำกระปุกออมสินที่ระลึกกระปุกออมสินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครองราชย์70 ปีจำนวน 550,000 ใบมอบให้กับผู้ที่ฝากเงินหรือเปิดบัญชีเงินฝากใหม่ด้วยตนเองตั้งแต่200 บาทขึ้นไป 1 บุคคลต่อ 1 ใบเท่านั้นนะครับมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะครับและจะไม่มีการผลิตเพิ่มอีกเชื่อว่ากระปุกออมสินที่ระลึกจำนวน 550,000 ใบคงไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนอย่างแน่นอนแต่ก็จะพยายามกระจายออกไปยังสาขาทั่วประเทศแห่งละประมาณ 500 ถึง 600 ใบนะครับนอกจากนั้นครับในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ธนาคารออมสินจะเปิดให้แลกธนบัตรที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอีก2รุ่นได้แก่บัตรธนาคารเนื่องในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ ทรงเจริญพระชนพรรษา 60 ปีบริบูรณ์ 5 ธันวาคม 2530 ชนิดราคา 60 บาทและธนบัตรที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบรอบ100 ปีธนบัตรไทยปี 2545 ชนิดราคา 100 บาท ซึ่งธนาคารออมสินได้รับจัดสรรจากธนาคารแห่งประเทศไทย ชนิดละ 100,000 ฉบับนะครับโดยธนาคารออมสินจะมีการกระจายธนบัตรที่ระลึก 2 รุ่นไปยังสาขาของธนาคารทั่วประเทศจำนวน 107 สาขาโดยจะมีการชี้แจงรายละเอียดที่เว็บไซต์ของธนาคารอีกครั้งหนึ่งเงื่อนไขในการจ่ายแลกจำนวน 1 คนสามารถแลกธนบัตรที่ระลึกอย่างใดอย่างหนึ่งเพียง 1 ใบเท่านั้นเพื่อจะกระจายให้กับประชาชนทั่วประเทศโดยราคาจำหน่ายจะเท่ากับราคา หน้าธนบัตรนะครับราคาเท่าไหร่ก็ให้แลกเท่านั้นเลยนะครับ9 พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็วันที่ 2 พฤศจิกายนธนาคารออมสินก็จะเปิดขายสลากออมสินพิเศษ 5 ปีหน่วยละ 100 บาทดอกเบี้ย 5 บาทด้วยนะครับสนใจก็เชิญนะครับปตท.สผ.ครับปตท.สผ.เผยผลประกอบการ 9 เดือนแรกแข็งแกร่งมีกำไรสุทธิ 388 ล้านดอลลาร์สหรัฐต้นทุนต่อหน่วยลดลงกว่า 23% เมื่อเทียบกับปีก่อนจากการเพิ่มประสิทธิภาพจากการบริหารจัดการตามแนวทาง Safe to be Safe และ Spend Smart to Business Sustainability นะครับนอกจากนั้นปตท.สผ.ก็ยังมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งด้วยเงินสดในมือกว่า 3.7 พันล้านด้วยเงินสดในมือกว่า 3.7 พันล้านดอลลาร์สหรัฐและพร้อมรองรับโอกาสทางธุรกิจเพิ่มปริมาณการผลิตและปริมาณสำรองปิโตรเลียมในอนาคตด้วยนะครับนี่คือผลประกอบการ 9 เดือนแรกของปตท.สผ.ที่แข็งแกร่งและก็มีกำไรสุทธิถึง 388 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับส่วนช่วงนี้ครับสดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการวิทยุ Money Shot ของเราคุณปุ๋ยมาทินี เผ่าจำรูญนะครับสวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ขอเป็นเรื่องที่ฮอตมากๆนะครับแน่นอนเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวนาที่ตอนนี้ชาวนาก็ดีลูกหลานชาวนาก็ดีกำลังที่จะขายข้าวโดยตรงมายังคนกินข้าวผ่านทางออนไลน์แล้วประเด็นก็คือว่าตกลงผิดไหมทำได้หรือเปล่านะครับล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับปุ๋ยครับ
ค่ะก็มีความชัดเจนทันทีเลยนะคะจากทางสคบนะคะหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะท่านรองเลขาค่ะคุณพิคเนต ปะป่วงนะคะซึ่งก็เป็นโฆษกด้วยเนี่ยออกมาชี้แจงกรณีที่มีการเตือนว่าถ้าหากว่าไปโพสต์ขายข้าวเนี่ยนะคะโดยตรงผ่านทาง Facebook เนี่ยจะผิดนะต่อพรบขายตรงแล้วก็การตลาดแบบตรงซึ่งอันเนี้ยรองเลขาสคบก็ออกมาบอกว่าจากการตรวจสอบกว่า 1,000 เพจก็ไม่เห็นว่ามีลักษณะแล้วก็เจตนาที่จะประกอบธุรกิจอย่างจริงจังนะคะ
ครับ
เนื่องจากปริมาณการซื้อขายก็ยังไม่เพียงพอที่จะเข้าข่ายพรบขายตรงเพราะว่าไม่เข้าองค์ประกอบก็คือจะต้องมีผู้ขายมีคนกลางแล้วก็มีคนซื้อนะคะเพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าอันนี้เป็นเพียงช่องทางการระบายข้าวแบบเป็นครั้งคราวซึ่งก็ถือว่าไม่ผิดต่อกฎหมาย ดังนั้นชาวนาก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมาจดทะเบียนกับสคบในแต่ละจังหวัด
อืม
แต่นะคะแต่ถ้าหากว่าชาวนาคนไหนสนใจจะดำเนินการที่เป็นธุรกิจเนี่ยอันนี้จะต้องสามารถไปติดต่อกับสคบได้โดยจะไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายค่ะพี่ยุทธ
ครับ ส่วนทางกระทรวงพาณิชย์ก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนมีข่าวว่าจะต้องให้ไปขึ้นทะเบียนด้วยหรือเปล่าครับปุ๋ย
ค่ะก็ตอนแรกก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วพอมันมีความชัดเจนตรงนี้ออกมาแล้วก็สคบยืนยันว่าไม่ต้องมาจดทะเบียนเนี่ยอันนี้ก็เลยได้ข้อยุติว่าอันนี้สามารถทำได้เพราะว่าตรงที่ความชัดเจนตรงที่บอกว่าเป็นการระบายข้าวแบบเป็นครั้งคราวค่ะพี่ยุทธอันนี้เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ตรงนี้สามารถทำได้ค่ะพี่ยุทธ
อ่า อืม ครับ เราก็เชียร์กันอยากให้ชาวนามีทางออกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าราคาข้าวมันตกต่ำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าขายผู้ซื้อกับผู้ขายเจอกันโดยตรงได้โดยใช้สื่อโซเชียลเนี่ยอันนี้มันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยลดตัดตอนในส่วนของคนกลางไปได้
อ่า ส่วนมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือชาวนาเห็นว่าต้องรอไปฟังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมครับปุ๋ยครับมีไหมมีไหม
ใช่ค่ะ ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นหลักๆเลยก็คือเขาจะเป็นการอนุมัติมาตรการสินเชื่อเพื่อให้ชาวนาเนี่ยชะลอการขายข้าวก่อนเพราะว่าถ้าหากว่าข้าวออกมาพร้อมกันขายพร้อมกันอันนี้ข้าวราคาตกแน่ๆเพราะฉะนั้นก็ให้เก็บไว้กับยุ้งฉางของตัวเองก่อนให้สินเชื่อให้อะไรเป็นการจูงใจลักษณะนี้ค่ะพี่ยุทธที่จะออกมาแล้วก็จะเข้าสู่ครม.วันพรุ่งนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นผลออกมาจากที่ประชุมของคณะกรรมการนบข.เรื่องของข้าวโดยเฉพาะนะคะ
อืม นะ เดี๋ยวตามต่อในที่ประชุมครม.วันพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับเรื่องข้าวเรื่องการแก้ไขปัญหาให้กับชาวนานะครับขยับมาดูอีกเรื่องนึงเรื่องของ
ได้ค่ะ ค่ะ
Easy Plus กับ M Plus เนี่ยจะเชื่อมกันแล้วใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
ตั้งแต่เที่ยงคืนหลังจากเที่ยงคืนของคืนนี้แหละค่ะ
ครับ
ใครที่ใช้ทางด่วนพี่ยุทธใช้ทางด่วนแล้วก็ใช้บัตร
อ่า
Easy Pass ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าหากว่าต่อไปพี่ยุทธจะเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยออกไปมอเตอร์เวย์ไปชลบุรีไปพัทยาเนี่ยก็สามารถใช้บัตรเดียวกันเนี่ยแหละค่ะที่จะเชื่อมต่อการเดินทางได้เลยใช้ใบเดียวได้เลยหลังจากเที่ยงคืนวันนี้
อืม
นะคะก็จะเป็นการใช้ระบบเชื่อมต่อของบัตร Easy Pass แล้วก็ M Pass ปกติแล้ว Easy Pass เราจะใช้กับทางด่วน
ครับ
หรือว่าการทางใช่ไหมคะส่วน M Pass เนี่ยจะใช้กับมอเตอร์เวย์
อ่า อืม
ต่อไปนี้ใครที่มีบัตรใดบัตรหนึ่งของทั้งสองบัตรเนี่ยสามารถเชื่อมต่อการเดินทางกันได้เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่จะมีการใช้บัตรบัตรเดียวซึ่งก็คาดว่าจะช่วยลดปัญหา การจราจรติดขัดบริเวณหน้าด่านเก็บเงินได้ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นการนำร่องที่จะใช้ระบบตั๋วร่วมนะคะอันนี้ก็เริ่มจากเรื่องของ
อืม
ทางด่วนกับมอเตอร์เวย์ไปก่อนส่วนใครที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างใครที่เดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชน
อ่า
BTS ก็ตามรถไฟฟ้าใต้ดินก็ตามใช้บัตรอยู่เนี่ยแล้วมันจะร่วมกันได้เมื่อไหร่
ครับ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีคมนาคมก็บอกมาเลยค่ะบอกว่าจะใช้ระบบตั๋วร่วมระบบขนส่งมวลชนที่เรียกว่าตั๋วแมงมุมเนี่ยจะใช้บริการได้ในช่วงประมาณกลางปีหน้านะคะก็จะร่วมเชื่อมกันระหว่าง
อืม กลางปีหน้า
BTS MRT แล้วก็ Airport Link ค่ะพี่ยุทธ
อ๋อรออีกประมาณครึ่งปีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นการนำร่องก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะถ้าหากว่าจะมาดูเรื่องของระบบตั๋วร่วมที่จะใช้ในส่วนของ
อ่า ครับ
Easy Pass แล้วก็ M Pass เนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยระบบ M Pass หรือว่าทาง มอเตอร์เวย์เนี่ยจะมีคนใช้บัตร M Pass อยู่ประมาณ 100,000 ใบ
อ่า
ส่วน Easy Pass ของการทางเนี่ยจะมีคนใช้อยู่ประมาณ1
ครับ
ล้านใบค่ะ
อืม
ก็เชื่อว่าพอมันเชื่อมกันแล้วเนี่ยจะมีคนใช้พวกการ์ดพวกนี้เยอะขึ้นเพราะว่าสะดวกค่ะพี่ยุทธ
ครับเริ่มต้นตั้งแต่เที่ยงคืนคืนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เอาละครับดูเวลาแล้วมีเวลาปิดท้ายได้อีกสักเรื่องหนึ่งครับปุ๋ยครับเชิญครับ
ค่ะก็คงจะต้องไปดูเรื่องของบัตรที่ระลึกกันนะคะหลายคนสนใจอยู่ว่าเอ๊ะอยากจะได้บัตรอยู่แล้วก็สอบถามไปยังแบงก์ชาติว่ายังมีบัตรที่ระลึกให้ประชาชนได้แลกได้อีกไหมนะคะวันนี้ทางคุณวรพรตั้งสง่าศักดิ์ศรีค่ะของทางผู้ช่วยผู้ว่าการฝ่ายออกบัตรธนาคารแบงก์ชาติเนี่ยได้ออกมาชี้แจงนะคะว่าตอนนี้ยังเหลืออีก2แบบที่ยังสามารถเปิดให้ประชาชนได้จ่ายแลกได้ก็คือบัตรเนื่องในโอกาส
อืม อ่า ครับ อืม
ในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเจริญพระชนมพรรษา 60 ปีบริบูรณ์ 5 ธันวาคม 2530 อันนี้
อืม
ชนิดราคา 60 บาทนะคะยังมีอีก 900,000 ฉบับ
ครับ
แล้วก็ที่ระลึกเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีธนบัตรไทยนะคะปี 2545 อันนี้ชนิดราคา 100 บาทก็มีอีก 900,000 ฉบับก็จะมีการกระจายไปยังธนาคารต่างๆเพื่อให้ถึงประชาชนอย่างทั่วถึงนะคะพี่ยุทธ
อืม ครับนะครับก็ยังมีโอกาสแลกได้อีกอย่างน้อย2รุ่นนะครับนะ
ใช่ค่ะ
สำหรับการประชุมไฮไลท์สัปดาห์นี้ที่ต้องติดตามมีอะไรบ้างครับปุ๋ยครับ
ค่ะไฮไลท์สำคัญเลยเนี่ยก็คงจะต้องดูกันที่การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะว่าจะมีการคงดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่
อืม
0.25 หรือเปล่าในการประชุมรอบที่ 7 ของปีนะคะก็จะวันพรุ่งนี้
อืม
1 กับ 2 พฤศจิกายนนะคะอันนี้
ครับ
เป็นเรื่องดอกเบี้ยของสหรัฐที่จะต้องติดตามกันส่วนในประเทศค่ะวันพรุ่งนี้ครม.ก็คงจะต้องติดตาดูเรื่องของมาตรการที่จะช่วยเหลือชาวนาอย่างที่บอกแล้วค่ะเพื่อที่จะแก้ปัญหาราคาตกต่ำโดยการที่จะให้ชาวนาเก็บข้าวไว้กับยุ้งฉางของตนเองต่อไปก่อนนะคะ
อืม ตามดูกันต่อนะครับทิ้งท้ายครับขอแสดงความยินดีด้วยกับตำแหน่งใหม่นะครับเริ่มต้นพรุ่งนี้นะครับปุ๋ยครับแสดงความยินดีด้วยนะครับปุ๋ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ยุทธค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปุ๋ยมาทินี เผ่าจำรูญนะครับผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเรานะครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมครับเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับจะได้เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรับฟังรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot หรือแม้แต่เอาไว้ชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองทั้งสดและย้อนหลังนะครับเรื่องพี่ตู่วรวรรณธาราภูมิได้พูดถึงในหลวงรัชกาลที่9ผมฟังแล้วเนี่ยผมร่วมรายการด้วยผมยังขนลุกเลยนะครับ ได้ทั้งความรู้ในแง่ประวัติศาสตร์ได้ทั้งความซาบซึ้งในฐานะที่เป็นประสบนิกรชาวไทยคนหนึ่งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่รู้ลืมเลยคุณผู้ฟังสามารถที่จะมีประสบการณ์ร่วมกับผมได้นะครับโดยการย้อนกลับไปฟังรายการวิทยุ Money Plus เมื่อวันเสาร์ที่แล้วแล้วก็ขออภัยครับรายการวิทยุ Money Plus เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วและวันอาทิตย์นี้2ตอนโดยพี่ตู่วรวรรณธาราภูมินะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับหุ้นในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับก็พิทศักดิ์ทวีธีรธรรมจาก Asia Plus นะครับสัปดาห์ที่แล้วในรายการวิทยุ Money Shot นะครับย้อนกลับไปฟังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมยุทธนากระบวนแสงลาไปก่อนช่วงหน้าพบกับพี่นิดคุณธนพงศ์มีทองในรายการ Make Money กันต่อครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน ท้าสถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้ารายการวิทยุ Money Shot บริษัทดีสิ ครีเอชั่นจำกัดบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัดบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสจำกัดบริษัทซัสโก้จำกัดมหาชนบริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน